ชมภาพรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เมื่อครั้งท่านได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน และทรงวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ณ วัดพัชรกิติยาภาราม หรือวัดหนองน้ำเพชรมงคล บ้านเพชรเฟื้อย ตำบลหนองว่า อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ตั้งแต่ท่านได้ประชวรไปก็ร่วมสิบเดือนกว่าแล้วนะคะ จากนั้นข่าวคราวของท่านก็เงียบหายไป ประชาชนก็ได้แต่เฝ้ารอและหวังว่าสักวันหนึ่งท่านจะหายจากอาการประชวรและกลับมาเป็นมิ่งขวัญชาวไทยให้ได้ชื่นชมในพระบารมีอีกเช่นเคยนะคะ ต่างก็เฝ้ารออยู่เสมอ วันนี้ก็ได้นำภาพมาให้ชมและร่วมรำลึกถึงท่านนะคะ